ตัดทรงรองทรงต่ำเนี่ยวิธีการขึ้นหางคิ้ว
ครับ
ติ่งหู แล้วปัตเตอร์เลียนต้องสวมเบอร์หนึ่งก่อน วิธีเร็ว วิธีคิดเร็วตัดเร็วดูนะครับจับจับเวลาดู
ครับ ครับ
นี่ ดันดันผมด้านล่างนี่ขึ้นไป พับหวีไว้ ให้แนวหางคิ้วกับแนวติ่งหูอยู่แนวเดียวกันใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์หนึ่ง
ครับ เบอร์หนึ่งนะครับ
ใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์หนึ่ง ขึ้นไปอยู่ระดับหางคิ้วติ่งหู ดูนะครับ แล้วก็มาหลังหูนี่ให้อยู่ประมาณเซนหนึ่ง แล้วก็มาด้านหลังใบหูนี่สองเซน
ครับ
ดูนะครับ นี่ เห็นไหมครับสองเซน ด้านหลังใบหูนี่สองเซนไม่เป็นไร
เดี๋ยวก็แต่งนะครับ
ดูนะครับดูวิธีหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าเขียนไดอะแกรมเขียนแผนการตัด
อ่าเขียนได้แกมก่อนโอเคครับ
ครับ ดูนะ ปึ๊บ
นี่ลองทรงต่ำนะครับ
ครับเป็นรองทรงต่ำ ต่ำแบบผู้ใหญ่
ครับ
ไม่ใช่ต่ำแบบเด็กนะ ดู เอาหวีนี่ดันขึ้นไปให้สูงขึ้นประมาณสักเหนือติ่งหูนิดหน่อยสองเซน
ครับ
ตีไปเราคำนวณเซนให้แล้ว
ครับ
มันจะเกินบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไร ด้านหลังนี่เซนหนึ่งตรงหลังใบหูนี่นึกออกไหม
ครับ
นี่ทีนี้ตรงนี้เอาหางคิ้วกับติ่งหูเป็นแบบ นี่ดูด้านด้านขวาเนี่ยนะดูนะ หางคิ้ว กลางคิ้วหรือว่าริมหูเอาหวีดันผมขึ้นไปเห็นไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วเอาเบอร์หนึ่งไถขึ้นไป ไถอย่างนี้ นี่วิธี
ครับ
ไถอย่างนี้เป็นรองทรงต่ำแน่นอนมา ลองดูก็ได้ไม่เชื่อนี่
ครับ
ปึ๊บ เสร็จ ใช้หวีตัด หวีตัดเล็กหวีสร้างแบบนี่
ครับ
พอเราได้ไดอะแกรมปุ๊บเดินจากซ้ายมาขวาตามที่ผมบอกดูวิธีตัด เอาสิ่งที่เราตัดไว้นั่นเป็นแกนเป็นแกนแบบผม
ครับ
เห็นไหมครับ ใช้ปัตเตอร์เลียนตัดบนหวีเฉียงหวีสี่สิบห้าองศาจากหางคิ้วมาหาติ่งหู นี่มันจะเป็นรองทรงต่ำแน่นอน ถ้ามันไม่เท่ากันเราก็กระตุกขึ้นไปนิดๆใช้หวีดันนิดๆอย่างนี้นี่ เป็นรองทรงต่ำแน่นอน เพราะเราเขียนไดอะแกรมไว้แล้วเขียนโมเดลไว้แล้ว
ครับ
ว่ามันจะขึ้นขนาดนี้มันข้างบนไม่ต้องไปยุ่งมัน ข้างบนถือว่าเป็นสามนิ้วสองนิ้วถูกต้องแล้ว เห็นไหมครับเป็นรองทรงต่ำแล้ว ดูสิครับ ใช้ปลายหวีสะกิดนิดๆตรงไหนที่มันดำๆเห็นไหมครับ ด้านหลังใบหู เอาหวีเสียบลงมาใต้หลังใบหูแล้วหงายหงายฟันหวีออกยี่สิบองศา เห็นไหมครับเป็นรองทรงต่ำแล้ว
ครับ
ด้านหลังเช่นเดียวกันเอากลางหวีมาหงายฟันหวีออกสามสิบองศาใช้แบบแผนอันเดิม มันจะสูงหรือจะต่ำเป็นเรื่องของทรงแต่ข้างบนเราไม่ไปตัดเขามาก ดูนะครับรองทรงคือคืนนี้ อืม หงายฟันหวีออกสามสิบองศา ถ้ามันไม่ดีเราก็ดันผ้าลงมาแล้วก็กึบแบบนี้นิดนึงไล่ขึ้นไปนิดๆอย่างนี้ สะกิดขนนิดนึง เนี่ย ใช้ฟันหวีเฉียง สี่สิบห้าองศาตามหัว แล้วเอากลางหวีสอยขึ้น หงายฟันหวีสามสิบองศา เป็นรองทรงต่ำแน่นอนด้านบนเราไม่ไปยุ่งของเขาอยู่แล้ว
ครับ
ดูนะครับรองทรงผู้ใหญ่รองทรงต่ำผู้ใหญ่
แบบพิสดารนะครับ
แบบพิสดาร
ครับ
ใครจะคิดว่าเอ๊ะตัดผมรองทรงทำไมต้องเขียนแผนต้อง planning ต้องทำโมเดลก่อนถ้าเราไม่ทำโมเดลเราจะไป
มีแบบพิสดารพันลึกเลยไหมครับ
มีมี
นี่ครับ
แบบพิสดารพันลึก ไม่ถอดกางเกงในตัดนะแต่เพียงแต่
อันนี้เอาฮานะครับ อย่าหาว่าคุย อย่าหาว่าโม้นะครับ ไม่ได้โม้
แต่ผมทำจริงครับผมทำยากมากทำยากมากครับผมทำยากมากแต่ผมอยากให้พวกท่านนี่เรียนแบบว่าไอ้ตัดผมรองทรงใครก็ว่ายากยากจริงๆมันไม่ได้ยากเลยเห็นไหมครับ
ครับ ครับ
ไอ้ที่เขาว่ายากอ่ะเพราะเขาไม่ได้เขียนแผน
อืม
แล้วเขาก็ไม่ได้ทำโมเดลนี่เป็นรองทรงต่ำไหมเอาลองถ่ายดูคักๆดูถ่ายใกล้ๆดู
ครับ อ่าถ่าย
ในขณะที่
ขอด้านนี้นิดนึง
อืมเดี๋ยว
ครับ
ดูทางที่ตัดแล้วอ้าว
ครับ
ถ่ายทำดูว่า
โอเคเลยครับ
ว่ามันเป็นรองทรงต่ำจริงไหม
ลองตรงต่ำแต่มีด้านบนปิดอยู่นิดนึงหมายถึงมันก็จะเป็นพิสดารแบบแปลก
แล้วไอ้ที่ เออไอ้ มันก็เป็นพิสดารเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
ครับ โอเคครับ
แล้วมาดูไอ้ที่ฝั่งยังไม่ตัด
อ่า นี่ คนละอย่างเลยครับ
<laughs> กันเลย
คนละอย่างเลยครับ
มันพิสดารตรงนี้แหละครับ
ครับ พิสดารตรงนี้นะครับอ่า
ครับมันพิสดารตรงนี้แหละครับ
เอาต่อเลยครับ
ตอน
อาจารย์ทีนี้
ตอนอาจารย์กันงาขึ้นไปน่ะดูพิสดารไหม
ครับ
แล้วอาจารย์กันงาก็
วันนี้อาจารย์กันงาไม่ได้โม้นะครับ
เอาหางคิ้วเป็นแบบ
อาจารย์กันงา
ไม่ได้โม้แต่ตอแหล
อ่ะ วันนี้พูดเล่นนะครับ
พูดพูดเล่นครับดูดูให้ดูของจริงนี่ดูของจริงตรงนี้
พูดเล่นนะครับ ครับ เพราะว่าไม่ได้อยากจะอวดอยากจะอะไรนะครับเป็นช่างบ้านๆนะครับผม
เอาคิ้ว เอาคิ้ว เอาคิ้วนี่บวก
อันนี้พูดแบบสนุกสนานนะครับตลกโปกฮากันนะครับผม
บวกกับติ่งหูครับดูนะครับดูวิธีตัดดู
ครับ
ปึ๊บนั่นเห็นไหมครับ ปึ๊บให้ให้ให้จำวิธีว่าหวีไปสอดกับคิ้วแล้วหงายมาเหนือเหนือริมใบหูเนี่ยมันจะเป็นทรงรองทรงต่ำ
ครับ
หงายฟันหวีสามสิบถึงยี่สิบองศาไม่ใช่วิชาการแต่ก็ลองทำดูเนาะ
ครับ
ถามว่าหัวหุ่นพอใจไหมถามว่าแขกมาตัดพอใจไหมถ้าเราทำให้ได้ตามรองทรงต่ำถ้าบอกว่าหัวด่างมันก็ไม่ใช่หัวเราแต่เราก็ทำได้เอา
ครับ
อย่างนี้ดีกว่าคิดอย่างนี้มั่นใจช่างเนาะ คิดแบบนี้มั่นใจช่างครับทีนี้เราดูนี่คือต่ำแล้ว ทีนี้เรามาดูด้านหลังใบหูฝั่งขวานะ
ครับ
ฝั่งขวานี่เราจะต้องเปลี่ยนทางแล้วทางนี้เห็นไหม ดูทางเดินของอาจารย์เขาปึ๊บ เฉียงหวีมา
ครับ
หงายฟันหวีออก มันจะเท่ากันเลยเห็นไหม
ครับ
เฉียงหวี เอาดันหวีเอาหวีดันใบหูแล้วก็เด้งฟันหวีขึ้นแล้วก็ตัด เราอยากให้สันหวีนี่ลอยขึ้นไปบนอากาศแล้วมันจะแหว่ง ให้มันอยู่ติดกับหนังหูนี่นึกออกไหม
ครับ
นี่ปึ๊บมาทีนี้ทางนี้ก็เหมือนกัน ทางนี้ก็เหมือนกันดูนะ นี่ นี่ เป็นรองทรงต่ำคือ ตอนที่ขึ้นครั้งแรกให้ห่างเซนหนึ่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 งตรงนี้ประมาณสองเซนด้านหลังเนี่ย
ครับ ครับ
เราคิดเป็นเซนก็ได้คิดเป็นติ่งหูก็ได้แล้วแต่เราจะคิด
ครับ
เนาะ นี่เราดูนะครับ มันก็เสร็จแล้วนี่เห็นไหมครับนี่ อันนี้ผมไม่ได้คุยนะแต่ว่าก็ทำให้ดูอย่างละเอียด นี่ เดี๋ยวจะให้ดูดูวิธีตัด อืม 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 จำจำหลักการไว้ให้ดีก็พอว่าฟันหวีเฉียงสันหวีติดเซนที่สั้นแล้วหงายฟันออกสามสิบองศา ครับดูทั้งหลังเนี่ยเราสะบัดขึ้นเลยอย่างนี้ ถ้าเป็นขนอ่อนอย่างนี้เราสะบัดขึ้นเลยดูนะฮะนี่ ดูวิธีสะบัดเนี่ย สะบัดขึ้นอย่างนี้แล้วมันจะเป็นขาวนวลสวย สะบัดขนอ่อนนี่เอาออกให้หมดเลยตรงไหนที่มันแหว่งๆอย่างนี้ก็สะบัดขึ้นมาปรับ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้ อันนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง ฟันตัวนี้ปรับได้
ครับ
ของคุณจำไอ้นิพนธ์เกิดจำรูนให้มา ครับ ผมทดลองทำดูแล้วได้ผลจริงๆ
ช่างแว่นนะครับ ช่างแว่น
ช่างแว่นช่างแว่น ไม่ออกชื่อจริง อ่ะ ถ่ายทำดูนะครับเสร็จแล้วครับนี่ เพราะด้านบนนี่เราก็ตัดแล้วเป็นทรงแล้วมาตรฐานแล้วเอาหันดูรอบนะครับดูนะครับ feedback รอบ
อ่า
ดูดูนะครับดูนะครับนะ
ครับ
มันจะเข้าทรงทีนี้เรา
ด้านหน้าแล้วครับ ด้านหน้า
ด้านหน้านี่เราก็จะเช็คโดยใช้หวีอีโต้
ครับ
เช็คโดยหวีอีโต้
ไม่ไม่ไม่ใช้อีโต้นะครับใช้หวีอีโต้
ไม่ใช่หวีอีโต้หวีอีโต้ที่พูดไปนะขอโทษด้วยสนุกเฮฮา
ครับ ครับ เฮฮาสนุกครับวันนี้ตลกโปกฮานะครับ
ครับทีนี้เราก็เช็ค เราก็เช็คอย่างนี้นะหวีอีโต้นี่นะ
ครับ
ถ้าเราดันเฉยๆนี่มันจะเอ็น
ครับ
เราเอานิ้วมือเนี่ยดันช่วยนิดนึง พอได้ที่ว่าประมาณสามนิ้วเราก็ตัดข้างบนนิดนึง
ครับ
แล้วก็ดันอย่างนี้ตัดข้างบนนิดนึงเขาเรียกรองทรงต่ำเนี่ยจะต้องได้มาตรฐานทรงของข้างหน้า เห็นไหมครับ ทีนี้เปลี่ยนทางเดินมาดูทางนี้
ด้านไหนครับ
นี่ครับทางนี้เออ
ครับ
นี่ ดันไปอย่างนี้ ดันหวีขึ้นไปสูงๆยกให้ได้สามนิ้ว
ครับ
ดันหวีขึ้นไปสูงๆยกให้ได้สามนิ้ว แล้วนำปัตเตอร์เลียนตัด เดี๋ยวผมดูข้างหน้าก่อนว่าส่วนไหนที่มันยังไม่เท่ากันผมจะดูดูชั้นแน่นซ้ายชั้นแน่นขวาดูนะฮะ ตรงนี้มันยังสูงอยู่
ครับ
นั่น
ช่างต้องดูเองนะครับเนี่ย
ช่างต้องสังเกตว่าชั้นแน่น A ชั้นแน่น B ให้เท่ากันทั้งสองข้าง
ช่างก็จะเป็นแบบวิชาวาดรูป วิชาเลขาคณิตเนี่ยต้องเป็นอ่า
ครับอันเดียวกันครับ
เดียวกัน
ทีนี้เรามาดูเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูวิธี
ถ้าเลขาคณิตไม่เก่งสอบตกก็จะเบี้ยวจะบูด
เป็นวงกลมพายสองพาย r กำลังสอง
ใช่ครับ
อืม ถ้ามันเบี้ยวต้องเอาสองพายอาร์มาจับถูกไหมครับ ดูจากนี้โค้งสวย ดูข้างหน้าสวย
ครับ
ดูข้างหน้าตรงๆสิครับ ลองทรงต่ำถ้าไม่ไม่ดีตรงไหนเราก็เห็นแล้ว
ครับ
ตรงนี้ก็แต่งได้ เสร็จแล้วครับ
แต่งได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอาจารย์อ้อนกันงาขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาและขอบคุณนายแบบครับสวัสดีครับผม
เสร็จแล้วครับลองทรงต่ำครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับนี่ดูนะครับสวัสดีครับ